นิ่ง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  chillichill
Split controller คืออะไร มันไม่เห็นมีเพื่อนที่จะเชิญเลย
มาแล้ว
พี่บอยส์
อื
นี่ไง
ม ลุงหนวดผมมาลุงหนวดครับ
อุ้ยพี่บอย พี่บอยเหมือนพี่บอยเลยอะ <laughs> โอเค เบสเหมือนพี่บอยเลย
<laughs>
เอาไม่เห็นแกไหนแกลองชวนฉันดิ
<laughs> เห็นยัง
กำลังจอย
โอเค เรามาแต่งตัวกันเถอะ
ว้าว
เอ้า แต่งยังไงวะ <laughs> แต่งยังไงอะอ๋อ นี่นี่ อุ้ยปลาหมึกเป็นเป็นใครดีวะ
ยีฟันเมื่อกี้อะไรวะตัวอะไรวะเมื่อกี้
เกินตัวอะไรอะพิมพ์
เฮ้ยทำไมมันทำไมแกมีตัวเยอะจังวะฉันไม่รู้มันคืออะไรยูนิคอร์นเหรอ
อันนี้คือแกเหรอเนี่ย <laughs> มันคือปลา
ใช่ที่มีเขาอ่ะ
ไม่ใช่หรอ ปลาปลาหัวอะไรปลาหัวดาบอะ
เมื่อกี้มียีฟันด้วยอะที่แกเลือกอะทำไมของฉันไม่มีแกซื้อ
อะไรดีวะ
ดี แอล ซี มาเหรอ
ไม่ได้ซื้ออีฟันอะไรวะ <laughs> ไม่เห็นเลย
กดเลือกไงอะ
เนี่ย
ไงข้างบนน่ะตรงหัวข้อเชฟ
แกฉันเอายีฟันเองแกเอาแกเอาอย่างอื่นได้ปะ
ได้ได้อะไรวะ โอเค
เกี่ยวไอ้ตัวอีฟันนี่เหรอ
เอาตัวอะไรดีวะ ไม่เป็นไรหมีแพนด้าเหรอ
ใช่
ปกตินะนี่พริกเป็นจระเข้ เอ้า
มันมาด้วยกันไม่ใช่หรอแค่ให้เลือกช่อง save เฉยๆเปล่า
ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่ ผม
คืออันนี้เริ่มแต่เริ่มเลยป้าแกิ
จร งนี่ถึงเริ่มเลยอ่ะ
คือพี่
ในที่สุด เอ้ยเออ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 แปลให้หน่อย เอาล่ะฉันรอมานานแล้วนะ ดูสิเควินดู อะไรอะเนโครนมนมไอคอน
เนโคเนมิคอนหรือเปล่า
ไม่รู้
นมนม
เอาว่ะมันเป็นในเนี่ยสูตรอาหาร ผสมเกลือและน้ำมันแล้วก็ผสมเข้ากับแป้ง โอ้ยโอ้ค่ะ ทุกคนจงตื่น
เราจะตื่นกันเหรอ
นี่ไงขนมปังปีศาจ ขนมปังซอมบี้ ตื่นตื่นฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยดาตุ้ย
อุ้ยไม่ใช่ มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ เอามันท่องสูตรผิด อันนี้เป็นขนมปังขึ้นลาที่ตื่นขึ้นมา
อู้อู้ป่าอ่า ลืมแล้วเนี่ยปรับปรับปุ่มมาไว้ด้วย
เออ พี่ก็ลืมแล้วอะว่าเออกดอะไรบ้างแต่แน่ๆมีตัว F เอ่อในฐานะที่เป็นเชฟมือดีที่สุด ของฉัน พวกนายจะต้องปกป้องเรา เพราะฉะนั้นพวกมันหิวมากพวกนายต้องทำอาหารให้มันกินให้มันออกไป
อู้ป่าเอาอะไรครับ
ครับเล่นไง
คือตัวไหนนะ
ให้ทำอะไรอ่ะ
ทำยังไงแล้ววะ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ผักกาด ผักกาดหยิบผักกาดไปไหนอ่ะไปนู่นเหรอส่งให้คนอื่นใช่ไหม
หยิบยังไงวะอ๋อโอเคโอเค นี่ไง
เอ
ส่งไปสับ
แล้วมันหยิบไงอ่ะพี่พีม
หยิบไงอะหยิบไงอะ
กดคลิกคลิก คลิกซ้ายคลิกซ้าย
กด spacebar spacebar spacebar
สับเสร็จแล้วเอามาสับเสร็จแล้วเอามา
spacebar spacebar
สับเสร็จแล้วเอามา
เอามานี่เอามานี่เอามานี่ spacebar ใครเป็น
สับไงวะ สับไงอะ สับ
control control เอาเอาเอา
จระเข้อ่ะ
พลิกเอง
โทรศัพท์
พี่บอยสับไม่ได้อะ
แล้วก็มะเขือเทศมะเขือเทศให้ใครอ่ะ
control ไม่เห็นได้เลย
ให้สับเหรอ
ของพี่ปรับปุ่มไว้อะไม่รู้ของพี่ปุ่มไหน
ช่วยด้วย
space
มันมัน
spacebar
มันหันไม่ได้อะ
แล้วต้องทำอะไรอ่ะ spacebar อ๋อ
ทำตามเมนูด้านบนซ้ายอะเบส
อ๋อเอาเบเอา
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
เป็นเอาจานไปวางไงเอาจานไปวางตรงเคาน์เตอร์
ยังหันยังไงอะ
อ่ะแล้วไว้ไว้นี่โอเค
หันยังไง
เนี่ย
ช่วยด้วย
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
อ่า control ป่ะพิมพ์ลองกด control ทีลองกด control
ไม่ได้ หันไม่ได้อะ
มีคนอุ้มหายครับ
ตามให้แล้วกัน
อาจารย์อาจารย์ไป
มีคนอุ้มหายช่วยด้วย
อาจารย์ไป
ปลาไงวะ
โอ้ my god
เอามะเขือ เทศ
ทำยังไงอะพี่ทำไม่ได้อะพี่หันไม่ได้พี่กดอะไรไม่ได้
หั่น หั่นมะเขือเทศด้วย พี่กดเอส
อะ
ซี แล้วดู control control อ่ะพี่พิมพ์
เออเออ
ไว้หน่อยครับ
กด
จานอยู่น
F
ี่
แต่ละคนโคตรมั่วเลย
เอามันแกตั้งไว้อ่ะใครจะรู้อ่ะ
ฉันไม่ได้ตั้ง
แกตั้งอ่ะ
ผักกาดเยอะผักกาดหั่นเยอะผักกาดหั่นเยอะใครวางผักกาดที่พื้นอ่ะสกปรก
ผักกาดเยอะ ผักกาด
เฮ้ยใครเอาผักกาดหั่นมาไว้นี่อ่ะ
งงก็ไม่ได้ผักกาดเยอะ
ใช่
แพ้แล้ว
ชนะ
หนึ่งดาวคนอื่นเอาสามดาว
มีผมแล้วอย่างตึง
นะ
นี่พวกนายอาจจะเป็นเชฟที่ดีสุดแต่ว่านายต้องมีอะไรที่เรียนรู้เยอะแยะมากมาย
อันเมื่อกี้คือสอนเหรอ
ใช่
ทำไมฉันเป็นชุดสีเหลือง
อ๋อโอเคมันให้ออกไป <laughs> มันไล่เราออกไป
อ๋อเดินยังไงอ่ะ ทำไมเดินไม่ได้อ่ะ
เบสเสียบจอยเหรอ
อ๋อมันต้องเปลี่ยนไอ้นี่อ่ะมันต้องเปลี่ยน เล่นคีย์บอร์ดก่อนก็ได้
นี่
เฮ้ยขับรถด้วย
เนี่ยได้สามดาวเหอะยังไง
นี่ได้แล้วได้แล้ว
เอง
นะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วสามดาวใช่ป่ะไม่เดี๋ยว แป๊บนึงขอขอดู control ก่อนพี่แป๊บนึงนะขอดู control ก่อนขอดู control
ซา ซาซิมิ อ่ะแกดู control แกดู control ดูเหมือนกัน
เออขอดู control น้ำนึง
อีกขวาคือยู
แล้วปลายังไงอะ ปลาเติม
ไอปลาคือโทรโทร
chop and throw อ่ะ chop and throw dash
Chop and throw มีปลาด้วยเหรอ ปลาอะไร
ปลาเราเหรอ
ปลาแบบปลาของอ่ะปลาของ
เฮ้ยผมผมเปลี่ยนไม่ได้วะ
เฮ้ยทำไมเกมเริ่มแล้วเหรอ
เอ้าเริ่มแล้วเหรอเอ้า
เอาเกมเริ่มแล้วเหรอ
มูแต่ดู
เอาปลามา เฮ้ยอันนี้กุ้ง หั่นหั่น
อ่ะ
อ่านตรงไหน
โยนโยนไปให้ใครนะ
หั่นตรงนู้น โยนกดตัวอะไรนะพี่
ต้องแบ่งหน้าที่กันหรือเปล่าเอาแล้วให้ออเดอร์ใครอ่ะ ให้ยังไงอ๋ออันนี้
หั่นยังไงอ่ะหั่นกดตัวอะไรอ่ะ
ตัว F
อ่าตัวตัวเดียวกับปลาตัวเดียวกับไอ้ที่ปลาของ
ผมกด F ไม่ได้อ่ะดิ
มาเดี๋ยว ขอปลาหน่อย
อ่ะส่งเอาส่งให้ใครอ่ะ
อ้าวล้าง
ให้ตั้งไว้ตั้งไว้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เรียกเองตั้งไว้
อ๋อ
โอ้ยพี่บอยพี่บอย
ขอปลา
มัก
ปลาโอเค
ปลาอยู่ไหนวะ
ปลาปลาปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่เอา
กุ้งต่อไปกุ้งแล้วก็ปลาปลากุ้งได้แล้วเหลือปลาปลา
ปลาปลาเอาปลาไว้ให้แล้ว
ล้างจานล้างจานมันจำได้ว่ามันเคยเห็นมีคนล้างจาน
โอเค ยังยังยังหลังจานยังไม่มี ใครปลากุ้งลงพื้น
นี่
พี่บอย พี่บอยเหรอทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เสิร์ฟแบบ Hell's Kitchen
พริกเสิร์ฟอยู่ พี่ว่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะมันแบบไม่ hygiene เลิกโยนดี
ทำไมจานอยู่แต่ฝั่งนู้น <laughs> ปลาปลาปลา <laughs> ปลาปลา
เฮ้ยนี่ไงไม่เอามาใส่แล้ว <laughs> อะไรวะ
อุ้ย
ไม่
มัวมาก
สามดาวอยู่
ธรรมดาพวกเราไม่ธรรมดา
easy อ่ะ easy
แรกๆอยู่ไงแรกๆอยู่มันยังง่ายอยู่
<laughs>
อืม พวกเราก็เก่งเหมือนกันนะน่ะเชฟ
โอเคลุยเลย
มาครับ
มีสาหร่ายวะ นี่ม
ต่อไปวางวางีอันนี้
ข้าวห่อสาหร่ายต้องต้มข้าวแล้วก็มีหั่นปลา
เดี๋ยวฉันต้มข้าว
ใคร
เดี๋ยวผม
ให้
เดี๋ยวผม ส่งปลาให้ผมจะโยนไปให้
ฉันต้ม
ปลา
นี่
ข้าวให้
อยู่ไหนวะ ปลาอยู่ไหนอะไม่เห็นปลา
ข้าวข้าวข้าว
ตรงกลาง
ออกมาเลย
เนี่ยตรงกลางตรงกลางสาหร่ายมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง
สาหร่ายไว้ห่อข้าว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพึ่ง
พี่พิมพ์อู้
เนี่ยพี่ต้มข้าวอยู่
สองจานโอเค สาหร่ายต้องต้มปะ
ขอละ
เอาปลามา
สาหร่ายต้องทำอะไรไหมอะ
อุ้ย สาหร่ายแค่วางเฉย
จานอยู่ไหนอะ
พี่บอย ใครทำสาหร่ายอ่ะ ไม่ใช่
สาหร่าย
อันนั้นยังไม่สุกนี่อันนี้เบสแต่พี่ทำ
ผมอยู่ไหนวะเป็น
อ่ะ
<chuckles>
เอ้ยนั่นมันพริกนี่หว่า
ผมอยู่ไหน
ใครเอาข้าวมาไว้ตรงนี้เอ้ยออกไปเฮ้ยยังไม่ได้ใส่ข้าวเอ้ยไม่ใส่ปลา
ไอ้
แกทำอะไรอ่ะแกหน้าที่แก
นี่ไง
ฉันตอนแรกฉันจะรวมแต่ฉันฉัน
ฉันทำอยู่ฉันทำอยู่
เบสจะรวมเหรอเบสเป็นคนรวมเหรอ
ไม่ไม่พี่รวมเลย
เอ้าแล้วเบสเป็นคนรวมเมื่อกี้อ่ะ
โยนปลาไว้ให้แล้วตรงนั้น
เนี่ย เอาเอาสาหร่ายมาแกไปเอาสาหร่ายมา
เอาข้าวไป
นี่สาหร่ายอยู่ตรงนี้สาหร่ายอยู่ตรงนี้เนี่ยหยิบได้เลย
เดี๋ยวเด็กเดินให้เดี๋ยวเด็กเดินให้อยากได้อะไร
เนี่ยเอาข้าวตั้งไว้ตรงนี้อ่ะเอาจานมาตั้งเรียงตรงนี้เดี๋ยวเอาข้าวไปใส่ให้กับสาหร่ายอ่ะ
อ่าหลอดหลอดหลอดเขียวเขียวหลอดเขียวเขียว
อืม
เอาจานกับสาหร่ายมา
แป๊บนึงทำไมมันอยู่ตรงนี้
เอาใส่ถังขยะ
เอา
ใช่ใช่
ตรงกลางมันเป็นถังขยะที่ใช้ข้าวโตก
มาเดี๋ยวผมเอาปลาใส่ให้
โอ้
ไหนตัวเองวะอ๋ออยู่นี่
เร็วลูกค้าโกรธแล้ว
สับปลาให้สับปลาให้
เอาจานไปไหม
ข้าวสุกช้าจังวะ
ไว้นี่
เอา
อืมข้าวช้ามากอ่ะอันนี้สุกยังอ่ะอันเนี้ย
เอาไปเสิร์ฟด้วยไม่มีคนเอาข้าวกับสาหร่ายมา
เออ
นี่ข้าว
เอา
เอาเอา
แล้วทำไมมันเต็มอะไรไปหมดวะ
ใครเอาอะไรมาตั้งเยอะแยะเนี่ย
ปลาโคตรเยอะ
ข้าวข้าวอันนี้
เติมข้าวไปเติมหน่อย
เอ้าทำไมอันนี้ข้าวไม่สุกเลยอ่ะ
ทำไมไม่เห็นมีใครต้มข้าวเลยอะ
ก็ต้มอยู่เอาข้าวไปใส่ไอ้นี่ให้อยู่อ่ะไม่ไม่มีใครเอาจานกับสาหร่ายม
เนี่ย
จา
า
เต็มเลย
นหมดอะดิจานหมด
เต็มเลยเนี่ยข้างๆเนี่ยข้าวสาหร่ายอะ
อะไรเนี่ยอันนี้ข้าวสุกยังอ่ะอุ้ย
ไม่มีใครเอาข้าวไปพี่บอย
<laughs>
นี่ไงเอาข้าวไปใส่ให้
ใครทำข้าวหล่นวะ
ข้าวดีไปได้ข้าว
เออ
เบสทำเมื่อกี้
ดี
เอออะไรวะ
ไปเติมให้ไปเติมแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยสามดาวอยู่
เราแพ้ แล้ว
สามดาวสามดาวตึงตึง
วุ่นวายมากเมื่อกี้
กด spacebar ด้วย
อันนี้ขนาดง่ายๆอยู่นะเนี่ยด่านหนึ่งเอง
ใครไม่กดอ่ะ
อะไรอ๋อได้ new chef เหรอ
สบายสบายอยู่
แต่เมื่อกี้มีตะโกนนิดหน่อยนะมีแบบ นี่
ไปครับรถตุกตุก
โอ้โหเอ๊ะเดี๋ยวผม
มีล้างจานเพิ่มแต่เหมือนเมื่อกี้แต่มีล้างจานเพิ่ม
แต่เริ่มใหญ่
เดี๋ยวผมล้างจานเองเด็กเดินอยู่แล้ว
อืม อืม
เอ๊ะ
จานอยู่ไหน
พี่ทำอะไรวะพิมพ์ต้มข้าวอีกแล้ว
เดี๋ยวผมล้างจานเอง
ไอพี่พี่อยู่ใกล้ข้าวเดี๋ยวพี่ต้มข้าวให้
ผมล้างจานเอง
พี่ทำอะไรพิมพ์อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวพริก เดี๋ยวพริกหั่น
แล้วแล้วข้าวอยู่ไหนวะ
หั่นด้วยกับพริกก็ได้
แล้ว
ขอแตงกวา
ข้าว
ไม่รู้
หน่อย
อยู่นู้นซ้ายข้าวอยู่ซ้าย
ไหนวะได้แล้ว
โยน
ส่งข้าว
ขอแตง
มาโยนมา
ให้
ขอแตงกวา ขอแตงกวา
อ่าเดี๋ยวช่วยต้มเดี๋ยวช่วยต้ม
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
แตงกวาโอเคแตงกวาไปแตงกวาไปขอ เอาออกยังไงอ่ะ
ข้าวดูตรงแถบข้างล่างอ่ะว่ามันจะไหม้แล้วนะ ข้าวจะไหม้ ระวัง
เอาเอาเข้าไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยโยนไม่ได้อ่ะทำไมผมโยนไม่ได้อ่ะ
ถ้าถ้าถือถ้าถือเป็นจานโยนไม่ได้วะ
ใจ
เกมหยุดมันหาจุด
ปึ๊บปึ๊บ
บอยเข้าไหมพี่บอย
เฮ้ยได้โย
พี่พิมพ์ไม่ส่งตามออเดอร์โบนัสคูณจะหายนะพี่น้องติ๋งบอก
เอาเหรอ
ดูออเดอร์ข้างบนด้วยสิ
พลิกดูตลอดนะเป็นไงเป็นไง
อยากลองเล่นจอยอ่ะซื้อจอยมาไม่ได้เล่นเลย
อะไรอะด่านพิเศษเหรอ
ต่อก่อนเปล่า อุ้ยอะไรอ่ะ
มีเจนเลเวล
ต่อแล้ว
ไม่เคย
อะไรให้ข้าวหมาเหรอ
นี่อะไรอ่ะเข้าไปสิเข้าไปสิ
ไหนลองไปดี
อะไรอ่ะรถเป็นเรือได้ด้วย
นี่เรามีแบบห่วงยางคู่ชีพ
เฮ้ยทำไมเสียงเป็น robot อ่ะแป๊บนึงนะออกเข้าใหม่ก่อน
ด่านอะไรอ่ะ
วิด่านพิเศษเควินหนึ่ง
หมาหมาของราชา หอมหัวใหญ่
เราแบ่งหน้าที่กันเถอะ
เนี่ย
อ่า
อ่ะผม
ต้องดูก่อนว่าใครอยู่กับใคร
ผม
อ่าอยู่ใกล้ใกล้ใกล้เกิดใกล้ตรงไหนบางทีมัน
โอเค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 
อ่าโอเค
แบ่งมันแบ่งซ้ายขวาเลยอะ
มันมีอะไรเนี่ยม
ก็เอาข้าวไปปั่นด้วยกับไออันเนี้ยที่หั่นมา
ี
ผมอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนวะอยู่
ผม
อุ้ย
ไหนวะ
เนื้อผมเนื้อ
พริก
ที่อยู่ขวา
เนื้อทำอะไรอ่ะ
อยู่อยู่กับ
เนื้อทำอะไร
พิมพ์
อยู่กับเบสเนื้อปั่นเนื้อปั่นสับก่อนแล้วปั่นปะสับ
อยู่ปลา พี่บอย
อันนี้คืออะไร
ก่อน
พี่บอยมันไฟไหม้อันนั้นน่ะพี่บอยเอาไป
ดับไฟเหรอ
อันนี้อ่า
ทำยังไงวะเมนูนี้อ่ะ
ทำไงอ่ะ อ๋อทำไมผมใส่เครื่องปั่นไม่ได้
อ่ะเอาให้แล้วสองอัน
ยังไม่ได้สับไงเบส อุ้ย
ไปอ่ะหมายถึงข้าวเนี่ยนะสับด้วยเหรอ
แล้วก็อันนี้เอาไปอบปะเนี่ยให้ฝั่งนู้นอบ
ทำไงดีต้องเอาเกี๊ยวไปอันแรกเดี๋ยวน้องเต่งบน
นี่ไงก็เอาอันนี้ไปอบ่ไงเอาเนื้อไปอบเอาเอาเนื้อไป
แต
steam อ่ะเออ
อ๋อ ขึ้นบันไดไม่ได้
แล้วก็ปลาเอาปลาไป steam ด้วย
อ๋อทำไมเครื่องมันใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ เครื่องมันเป็นไรอ่ะ
เราต้องใช้นี่เอาเอาถ้วยมาคืนเอาถ้วยมาคืนด้วย
เครื่องมันเป็นไรอะ
นี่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 
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเมนูนั้นเสร็จแล้วเมนูนั้นเสร็จแล้ว
แล้วไงต่อ จะเอายังไงอ๋อเอาข้าวเอาข้าวเข้า
สวยครับสวยสวย
ขอบคุณค่ะคุณลูกค้า
ข้าวข้าวข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้าวนี่ไง
เกี๊ยวเกี๊ยวต่อไป
อันนี้เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วไงต่อ
เอาจานมาด้วยจานฝั่งนู้นเดี๋ยวพริกล้างให้
เอ้า
<laughs> เอาจานมาเอาจานมาท
เออี
เอาเอาชามมานี่
เอาจานมานี่
เอาเอาไปเอาไป
ต้องต้องใช้เกี๊ยวเยอะมากอะแต่แบบพี่บอยเอาเกี๊ยวไปอบเร็ว
โอเค
จุดไหน
เอาจานอยู่นี่
เอะขอจานขอจานขอจานวาง
เร็ว
พี่บอยมันจะไหม้แล้ว
พี่บอยเสิร์ฟพี่บอยเสิร์ฟวู้ฮู้
อันนี้นี่นี่
<laughs> พี่
เสิร์ฟเองพิมเสิร์ฟให้พิมเสิร์ฟให้
นี่นี่นี่
คุณ
พี่พิกเอา
ดอกไม้
พี่อันยาสวัสดี
เอาแป้งเข้า
เกี๊ยว
ครับ
เอาแป้งเข้า
โอเคโอเคโอเคทำไมมันมีถ้วยเดียวอ่ะเบสถ้วยนึงไปไหน
นั่นน่ะถ้วยอยู่ตรงกลางอ่ะน่ะ
ไหน
ล้างจาน
นั่นไงนี่ไง
อ๋อ
เร็ว
เนี่ยถ้วยเนี้ย
นี่อ๋อโอเค
ล้างจานล้างจานหน่อย
ล้าง
อ่ะเดี๋ยวอ่ะ
ครับ
จาน
เดี๋ยวล้างล้าง
ล้างจานหน่อยครับ
อ๋อล้าง
ล้างให้ล้างให้
พี่บอยพี่บอยเนี่ยจานเนี่ยพี่บอยตั้งนี่ก่อนเร็วนี่นี่นี่จานว่าง
ล้างล้าง
ล้างแล้วจานเสร็จแล้วจานเสร็จแล้ว
อยู่
ไปคืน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 ตรงนู้น
พี่บอย ฝั่งนู้นหน้าที่โคตรเยอะเอาไปเสิร์ฟจีคนเนี้ย
เอาคืนหน่อย ขอ อ่ะเดี๋ยวเอาให้เอา
อันเนี้ยไปเสิร์ฟ
เอาไหน เอาอันนั้นไปเสิร์ฟหน่อยสวย
เมนูถึงไหนแล้ววะ
มันยากจังวะ
เอาเอาเอา
เกี๊ยว
เอาจานสองอันนี้ไปหน่อย
จานขอ
เอา
อ่ะเดี๋ยวจาน
จานด่วน
เอาถ้วยเอาถ้วยนี้ไปอบเอาถ้วยนี้ไปอบถ้วย
ไว้นี้ให้
เอาไปเสิร์ฟก่อน
ข้างล่างอ่ะถ้วยเนื้อถ้วยเนื้ออันแรกอะ
เสิร์ฟไม่ได้มันบอกว่า ต้องการจานมันบอกต้องการจาน
อบอะอบ อบอบ
จานเอาไปให้แล้วไงเนี่ยจานวางไว้เต็มเลย
เอาไปอบก่อนพี่บอย
เอามาล้างให้
พี่บอยอบสุกแล้วเหรอ
พี่บอย
ล้างดิล้างดิเร็วเร็ว
มันต้องเสิร์ฟปลาแล้วเสิร์ฟข้ามน้อง
เร็ว
เกี๊ยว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 
เจ๋งขอโทษนะ พี่ต้องการใช้จาน
เกี๊ยวได้ยัง
เอาไปอบพี่บอยเอาไปอบ
เกี๊ยวเกี๊ยวไส้เกี๊ยวไส้
พี่บอยเอาไปอบพี่บอย
ทำไมมันบอก เมนูนี้เสิร์ฟไม่ได้
พี่บอยเอาไปอบ
อันนี้มันยัง
ล้างจาน
ก่อน
ไม่เปิดซึ้ง
ล้างจาน
โอเค
เปิดซึ้งก่อนเปิดซึ้งอ่ะเปิดซึ้งอ่ะ
เปิดซึ้งอบซึ้งอ่ะซึ้งอ่ะ
อันนี้อบแล้วอันนี้อบแล้วอันนี้อบแล้ว
เปิดซึ้งอ่ะ
ใส่จานใส่จานอบแล้ว
เอาไปเก็บ
ใส่จาน
ใส่จาน
พี่บอยเก่งกาไหม
ใส่จานแล้วส่งเร็วใส่จานแล้วส่งเร็วหม้อมานี่
เอาไป พี่บอยไปเสิร์ฟ
เออ
อันนี้เอาจานนี้ไปด้วย
<laughs>
เดี๋ยวล้างจานให้
ล้างจานด้วย
เวลาเหลือสิบห้าวิทุกคนไม่ต้องรีบ
อ๋อตะกี้ยังไม่ได้อบ
จานอยู่นี่จานอยู่นี่จานอยู่นี่พี่บิ๊กเอาอันนี้ออกเลย
เอ๊ะ
พี่บอยมันสุกยังสุกช้าจังอะ
ใช่มันสุกช้ามันสุกช้า
สามดาวชิวๆสามดาวชิวๆโอ้โหไม่ถึงสามดาวได้
ทำไมฝั่งนู้นไปนี่จังวะ
เอาใหม่ได้ไหมเนี่ย
ดาวเดียว <laughs> ไม่ได้ดาวเลยดีกว่า
เอาใหม่ได้ไหมอะ
เอาใหม่เอาใหม่เอา restart กด left shift
ฮะ
shift shift กด shift
พี่ต้องกดหรือเปล่าหัวห้อง
ใช่ใช่พี่กด
โอเคเราต้องทำตามเมนูนะ <laughs> เป็นแค่จานไม่พอ
เริ่มยากแล้วเริ่มยาก
พี่พริกหยุดอยู่ข้างในเลยเดี๋ยวผมอยู่ข้างนอกเอง
โอเค
อ่า
พี่บอยเดี๋ยวพี่บอยรอนึ่งเดี๋ยวพิมพ์เดี๋ยวพิมพ์เดี๋ยวพิมพ์อยู่ตรงนี้เองเดี๋ยวพิมพ์อยู่ตรงนี้พิมพ์ไปเสิร์ฟให้พี่บอยจะเอาปลาใช่ไหมโอ
เอาเอาข้าวมาเอาแป้งมาแป้งมา
ขอเนื้อ
เคไป เอา
มันโยนข้ามไม่ได้
เอา
อ่าก็เนื้อ
ช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เอาว่า
พี่พี่พี่พิมพ์ใจเย็นพี่
เบสไม่ต้องเอามาเยอะเกินมันต้องรอ
พี่พิมพ์ พี่ พี่พิมพ์ใจเย็น
โอ้ย
ฝากก่อนฝากก่อน
ไม่ครัวปลาเต็มเลยวะ
นึ่งให้
เกี๊ยวเสร็จแล้วเกี๊ยวเสร็จแล้วเมนูแรกเกี๊ยวเสร็จแล้ว
ทีมทีมเอาไปเสิร์ฟทีมเอาเอาเมนูนั้นไปเสิร์ฟ
เอาเอาเสิร์ฟหน่อยคนนึงเสิร์ฟหน่อยคนนึงเสิร์ฟหน่อย ขอจานล้างหน่อย
เอาจานไป
อ่ะมาจะล้าง จานเสร็จแล้วจานเสร็จแล้ว
เอาขอขอปลา
ปลาให้เราปลา เอาเอาเอานั้นไปเสิร์ฟเอานั้นไปเสิร์ฟเอานั้นไปเสิร์ฟ
ต้องเสิร์ฟปลาก่อนพี่บอยตามคิวน้องเสียงสั่งมา
อ่านั่นนั่นปลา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 
พี่บอยเข้าซึ้งเข้าซึ้งหน่อยซึ้ง
ไหนไหนไหน
เอามาคืน
ปลาปลา
ไป พี่ปิ๊กล้างเสร็จเข้าไปข้างในเลย
เกี๊ยวสาม
เดี๋ยว
โอเค
ที่ เกี๊ยวสามที่
เกี๊ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมล้างจานให้
เกี๊ยวอีกสองที่
อุ้ยทำไมกดไม่ติด จานเสร็จแล้ว เดี๋ยวแป้งให้
ทำไมอันนี้มันมีอันเดียววะอ๋อนี่ไง
เฮ้ยรอบนี้อย่างสวยอ่ะ
เกี๊ยวหนึ่ง
จริง
เราโปรชาติอ่ะเราโปรชาติอ่ะ
professional
แย่
ปลาหนึ่งปลาหนึ่ง
จานให้ครับ จานให้ครับ จานให้ครับ
นี่โหแบบแบ่งงานกันอย่างดี
โอ้โหพวกเราก็เซียนเหมือนกันมานี้
น
ตาแรกี่อ่อนให้อ่ะดิ
อ่ะโอ้โห
อ่อนให้อ่ะดิ
ตั้งใจตั้งใจเมมเมม ขอปลาปลา
ปลาอยู่บนพื้นอ่ะโอเคปลาอยู่บนพื้นนะ
ใช่ รอพี่บอยพี่บอยปลาสุกแล้วไป
ปลาปลา ปลาแล้วก็เกี๊ยวส่งได้เลย ปลาก่อนแล้วก็เกี๊ยว
ปลา
ขอเนื้ออันนึง
เกี๊ยว
อ๋อได้ได้
แล้วก็ปลาปลาสี่อัน
โอ้เชียวเชียว
จริงเมื่อกี้แค่แบบว่าซ้อมไม่เฉย
ทำไม ทำไมเกี๊ยวมันมาได้ไงอ่ะ
พี่บอยต้มไว้นานแล้ว
ปลาเยอะมาก
จาน
ปลาแบบ สามเมนู
ขอจานขอจานขอจาน
พี่บอยพี่บอยจานอยู่ใกล้ๆถังขยะ
จานบนสุดพี่บอยจาน
นี่พี่บอย
บนสุด
บนสุด
ซ้ายนี่
พี่บอย
นี่ตรงนี้
มาขอจานขอจาน
ตาต้องอ่านให้
จานอยู่ข้างบนพี่ข้างบนพี่
จานอยู่ข้างบน ใกล้ๆถังขยะ
พี่บอยมองไม่เห็นไอคอนบัง
มันไอคอนมันบางไอคอน
นี่ไงเสิร์ฟอันนี้เสิร์ฟได้เลย
โอ้ฝั่งเราชิวชิวอ่ะเกี๊ยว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 เสิร์ฟ
เอา
สวย ปลาเสิร์ฟพี่บีมสวย
นึ่งด้วย
เออ
โหอย่างตึงอ่ะ
นึ่งเกี๊ยว
เวลาน่าจะไม่ทันละ
จบแล้วจบแล้วชนะแล้ว
ตาบาตาบา
เย้
โถ่เอ้ยตอนแรกเรายังไม่ชินไม่ชินเนี่ย
เริ่มชินเริ่มชิน
อุ้ยได้ตัวใหม่อีกแล้ว
เริ่มสามัคคี
ได้ตัวพี่บอยใหม่
อ๋อถ้าเล่นเราจะได้ตัวใหม่ด้วยเหรอ
ใช
เป็นหนวดแบบว่าเหลี่ยมขึ้นนะ
่
มีแมวไหม
กด spacebar ได้
เออบอร์ดก็ได้ด้วยกันเหรอ
ได้ได้ด้วยกัน
ได้ได้ ตามด่าน
New Shape
อุ้ยมันมีแสดงว่ามีเชฟใหม่แน่เลยไม่ได้เล่นนานมีเชฟใหม่
อ่า